เอาดึงออกมา ยังไม่ได้ตั้งกล้องเลย ขาดละ ตัดขาดละ เครื่องมือสุดยอด เอาดึงออกมา อุ้ยอุ้ย
อืม
โอ้โหปลายมันตัด โอเค เอาเอากาไปไว้ทางนู้น
จ้ะอ๋อ
เออ
แล้วก็อะไรต่อ
ก็เลาะไปทางนี้ เลาะทางนี้ขึ้นปลาย
อ๋อ
ตามโคนขึ้นปลาย เลาะกิ่งมันเอา ระวังนะ ระวังมันบาดมือนะ เออ นี่ เอานี่ออกก่อน อ่ะ มาทางนี้ ไกล ไกล คน คนขึ้นปลาย
นี่เหรอ
ครับ
จะแบบนั้น อ่า
มาเยอะแยะ สองปี
เบี้ย
อ๋อ แบบนั้นมันไม่ออกหรอก ดึงแรงๆสิ ชึบเดียวก็ออกแล้วน่ะ เล็กๆแบบนั้นน่ะ เออ เนี่ยเห็นไหม เก่งละ ระวังนะมีดอันนี้มันคมนะ ไปไหนน้อง ได้เหรอ
ได้ค่ะ
<laughs>
ซื้อน้ำขวดไม่ใหญ่
ฮะ อ๋อ เออ เห็นไหม มีดก็คมเนาะ เออ เอาพาดบ่า เอาไว้บนบ่ากาย เออ โอ้ รู้ละ คนงาน ให้ป๊าป๊ามาทำ <laughs> นี่แหละ <laughs> ลวดลายละ <laughs> เดี๋ยวก็จะเจียวไข่เลยเหรอ
ยังไง
เจียวใส่อะไร
ข้าวอ่ะ
เจียวไข่เฉยๆแล้วมันจะใส่อะไร มีมะเขือเทศอยู่นั่น เอาป่ะ
เอาก็ได้
กายกายต้องหันหน้ามาทางนี้ไง แล้วกายก็เลาะไปทางนู้น กายหันหน้ามาทางนี้ทางเหนือ แล้วใช้มือเลาะไปทางใต้ เออเนี่ย อืม โอ้ blue sky.